ไม่ได้เจอกันเกือบ2 ปี ลูกสาวดีใจโผกอดพ่อด้วยความคิดถึง เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามให้กับคุณพ่อท่านหนึ่ง ที่ได้ตัดสินใจออกไปเจอลูกที่โรงเรียนทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างพากันซาบซึ้ง กับความรักของพ่อกับลูก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราว ที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังผู้ใช้ TikTok ที่ใช้ชื่ออาจณรงค์ชัยสันกา ได้โพสต์เรื่องราวที่ตนเองนั้นพุ่งพ้นโทษมา 2 เดือน วันนี้มารับลูกด้วยตนเองหลังไม่ได้เจอกันเกือบ 2 ปี ซึ่งคำแรกที่ทำเอาคนเป็นพ่อน้ำตาไหลคือลูกถามว่าพ่อพ่อมาได้ยังไง โดยลูกสาวรีบวิ่งเข้าไปโผกอดพ่อด้วยความคิดถึง ดีใจที่ไม่ลืมพ่อโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าผมกับลูกไม่ได้เจอกันมาประมาณ 1 ปี 8 เดือน ออกมา 2 เดือนเพิ่งได้เจอลูกอยู่ข้างในก็ไม่ได้เจอ คิดถึงมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ